คณิตศาสตร์
การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2การแยกตัวประกอบในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 เมื่อ a b c เป็นจำนวนเต็ม มีวิธีการแยกตัวประกอบด้วยกัน 4 วิธีนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ ลบ 2x กำลังสองบวก 4x แยกตัวประกอบได้ ลบ 2x คูณ x ลบ 2 เป็นวิธีการแยกตัวประกอบของพหุนามโดยใช้สมบัติการแจกแจง เราจะหาตัวประกอบร่วมของพหุนามออกมานั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 2 x กำลังสองลบ x บวก 6 แยกตัวประกอบได้ x ลบ 3 คูณ x บวก 2 เป็นการหาจำนวนเต็ม 2 จำนวนที่คูณกันได้เท่ากับพจน์หลัง c และบวกกันได้เท่ากับ สัมประสิทธิ์พจน์กลาง b เราจะเรียกว่าแยกพจน์หน้า พจน์หลัง หรือการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 ตัวแปรเดียวนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 3 x กำลังสองลบ 10x บวก 25 แยกตัวประกอบได้ x ลบ 5 ทั้งหมดกำลังสอง เราสามารถแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 ในรูปกำลังสมบูรณ์ได้โดยใช้สูตร a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองหรือ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ตัวอย่างที่ 4 25x กำลังสองลบ 9 แยกตัวประกอบได้ 5x ลบ 3 คูณ 5x บวก 3 เราสามารถแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 ในรูปผลต่างกำลังสองได้โดยใช้สูตร a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b นะคะ